ดีแล้วบ่ผมมัน
ครับ สวย
เสียบางเอ้บางเด้อเอ้บางโน้นสีมันกินดีป่ะ ก้มลง เออบ่มีงอกแล้ว
โอ้คันเว้ย
เป็นสาวขึ้นอีก10 ปี 10 ปี20 ปี
หาเล่นสาวกัน
เล่นทางใดคือว่าสิไปลำขอเขาหั่น ฮะเอาตายบ่นี่มีตายอยู่นี่นาง
จ้ะ
เอาตายไปนั่นไปลำขอเขา
ไปโดนวะ
เออไปลำขอเขาแหม เห็นว่าสิไปยินข่าวว่าสิไปลำขอเขา ลำเป็นอยู่ติ
เป็น
ป้าป้าป้า
ไม่น้ำเต็มมาปิดก่อน
เอาไปเบิ่งเบิ่ง เพิ่นเบิ่งว่าปิดน้ำบ่
อังยา
ฮะ
อังยากินอยากกินเมียงมัดขาปะ
รู้จัก
แล้วแต่เจ้า
เดี๋ยวเช้า
เมี่ยงมัจฉา
อัพทูยูอีกแล้ว
Up to you ไม่อาย
แต่ว่าต้องไปเฮ็ดงานซอยอ้ายก่อนเด้
เมี่ยง
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดงานก่อสร้างเนาะ
ได้
อีหล่าผสมปูนเป็นบ่
ไปเรื่อไม้เก็บ
ก็บาปน้อง
กระบอกกระเบื้อง ถอนไม้รื้อไม้ซอยอ้ายก่อนเด้อ อ้ายเขาสิเลี้ยงเมียงเด้อ
มีตีเจ้า
เนี่ยโอ้ย อ่างเนี่ย
อุกอ่างแน่เว้าถึงเรื่องสิตีก็อ้าย บ่ได้ตีเอื้อยข้อยสิตีเจ้าข้อยสิตีเจ้าอยู่นี่
ไปเก็บของก่อนนะคะ
อืม โอเคนะ
ไอ้สิเลี้ยงเมียง
ยืนมาเนี่ย อ้ายจะไปเฮ็ดงานเด้
ดีๆคาเฟ่
อ้ายไอ้กายสิเฮ็ดงานอ้ายกายเลยเอาเฮาไปนำไป
แต่เจ้า
เฮ็ดงานซอยต้อมแม่งเอ็ดเด้เขา
นำนี่นี่
ไปรับงานไปซอยเด้อ
จ้า
เออไปจับไปใบซอยอ้ายนี่เด้อ
ครับ
โอเค ยายสิเลี้ยงเมียงเด้อ
ขณะนี้เรากำลังสิเดินทางไป
ไปลำซิ่ง
สวนอาหารมัจฉาค่ะ
แลกเข่ามา
สิพาอังยาไปกินเมียงมัจฉา เมียงเจ้านี่แซ่บ
บ่แล้วล่ะไปหาลำแลกเขามามา
ในอุดรสิฮู้เลยว่าเมียงเจ้านี่แซ่บเขาเรียกเมี่ยงอะไร
เมียงทอด
เมี่ยงทอด
แต่ว่าต้องไปเฮ็ดงานก่อน
แต่พอดีอ้าย
นี่ยังไง
ไว้ไปเฮ็ดงานก่อสร้างแล้วเนาะ
เพิ่นอันเฮ็ดงานอยู่หันเพิ่นรับเหมาอัน รื้องานอิหยังนี่ล่ะสักอย่างฮะ
ศาลา อยู่ศาลา
อ๋ออยู่หันพอดี
หนองบัวลำพูขอนแก่นอุดรธานี
สิไปจับไปบายซอยเพิ่นก็เลยสิพาอังยาไปกินเมี่ยงนำ
แล้วแต่อาย up to you
Up to you สนุกที่เดี๋ยวเราไปกัน Let's go อังโต
Let's go.
ถึงแล้ว สวนอาหารมัจฉา ข้างในว่าตัวไหน
ครับ นี่คนนี้อยู่ทางข้างคนใจเขียว
โอ้โห
ตรงนี้
โอ้เป็นมาเหลือนี่ดิ
นี่ศาลา
อ้าย
เห็นบ่คนอาจจะพาไปเฮ็ดงานเด้อเห็นบ่คน
นี่ล่ะงานเฮาน่ะนี่เพิ่นลื้อหลังคาอยู่นี่อังยา
ดี
เด้
แล้วต้องเฮ็ดงานตัวเขาจะได้กินเนาะ
บอกแต่ขึ้นยากเนาะอังยา
เคยสู้จะลงน้ำ
ใครเนี่ยจังน้อยยกสองลงน้ำ
มันเจอ FC
มันน่ารัก
สาวสาวสาว
ฮะ
ฮู้จักอยู่เตี่ย
ให้อยู่ที่เสาวันติงตัง
ห้ากันไงห้ากันไง พ่อ FC พ่อดูให้ดูหน่อย แม่นบ่
ถูกต้อง
พาอังย่ามากินเมี่ยง
ฝาก FC ติดตามช่อง YouTube ด้วย
บอกสิพ่อดูลูก
FC กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะจ๊ะ FC คนน่ารัก ออนไลน์เฮยกันไลน์
ราคาแป้งจะถึงเงินเนี่ย ไป
อาวิเดเซน
อาวีเดเซนลาก่อน ไปยังพ่อดูลูกได้อหล่นเด้อ เพิ่นพ่อ FC เพิ่นโอ้คนดังตัวนี่ รู้ทั้งอวดทั่วอุดรแม่นบ่ ไปยังน้ำยังน้ำอ้าย
กินน้ำ
เอาเลยเออถ้ามีเพียก
แบกไปบ่
เออเปียกก็ได้ซื้อ
พ่อระวังลูกหล่นเด้อเดินเดินอยู่น่ะนะ
แห้งนุก แห้งนุกอาจจะบาดกัน
อ๋อคือถือดำไม่เยอะป่ะนะตึงตึงตึงตะละลักแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะละลักแตกตึงแตก มึงดำไม่เยอะด้วยว่าถือไม้กระทะเหมือนว่าเนี่ยตึงตึงตึงตะละลักแตกตึงแตกตึง ดำเออเฮ้อ เขาบอกว่าดำไม่เยอะอ้ายบอกดำเออเฮ้อสั่นโอ้ ไปไปเฮ็ดเวียกก่อนสิพาไปกินเมี่ยง
คุณชายลูกก็เล่าคุณ
เออเพิ่นว่าได้ถ่ายรูปนำ เดี๋ยวจะไปถ่ายน้ำดอกบ่เอาเพิ่นเนี่ย เพิ่นถือยางเพิ่นถือแสลงยางน้ำก้นอ้ายอ้ายพาไปเฮ็ดเวียก Say hello อ้ายเด้อสวัสดีอ้ายต้อมเด้อ ไปฮอดนะสวัสดีอ้ายทุกคน
เดี๋ยวว่าง เดี๋ยวว่างแสลงกันเด้อ
อ้ายเพิ่นมารับเหมานี่ค่ะมารับเหมาไอ้ เรือ โอ้ยจำชื่อได้พร้อมใส่ละพี่เมย์น่ะ ใส่ละพี่เมย์น่ะหวัดดีพี่เมย์ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับจำชื่อว่างานเยอะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสุทนครับ
<laughs>
เป็นที่จำชื่อบ่ได้
เออเพิ่นเข้ามาเมื่อกี้เพิ่น FC เพิ่นจำได้มันยายอังยาบ่ว่าซั่น
ฮะ
FC เพิ่นนั่งซุ่มหน่อยเพิ่นเห็นอังยาแม่นอังยายอังยาบ่จ้าว่าซั่นแม่เขาเจ้าสิขอถ่ายรูปนำได้จักอันละอ้ายได้จักหลังแล้ว โอ้โดนตีไปได้นี่
โดนปะ
กว่าสิลื้อได้แต่ละอัน
บอกได้ว่ามีเดือนนึงนี่
เออโอ้งานหนักงานสร้างงานสร้าง
โอ้ยอย่ามา เดือนไม่ปาดควายเลย
<laughs>
แล้วแม่งยาไม่เฮ็ดเวียก
เขาไม่ให้ไอ้ไม่เห็นงานซอยนี่
บ่ มันลำไม่ฟังบ่ได้ติ บ่จักหมอลำติหมอลำเก่าบ่
เป็นกำลังใจให้ดอกติ
ที่เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน
<laughs> เพิ่นบ่เตะใครจะเตะแม่เจ้าของถามเตะผู้อื่นโอ้ระวังระวังระวัง ไปแม่ไปแบกซอยอ้ายแม่
โว้ย
โว้ยฉันห้องแม่ ไปซื้อต่อจากอ้ายแม่เอามากองไว้ตัว นี่คือไอ้ต้อมได้เฮ็ดเห็นบ่นั่น เออ บ่แม่นงานหนักเลยเออ เออกองไว้
ระวังอย่างหนึ่งคืออย่าห้ามเหยียบไม้เด้อ
ตะปูมันหลาย
ผมหลาย
โอ้ได้งานอยู่เด้อได้เวียกอยู่อันยา
โอ้ยเสียค่า แห้งแล้ว
สิได้เสียค่าแฮงอีกแล้วไอ้ต้อมว่า
บ่เสียอยากไปซื้อเจ้าลงน้ำ
<laughs> กวางไม้ ไปนั่ง
บ่มี
อันเครื่องไอ้ power bank เอ้ยสายชาร์จสายหยังเอ้ยน่ะ ไปย่างไป
นั่งใส่พี่จุ๋ม
เดี๋ยวไอ้เลือกซุ่มก่อนล่ะสินั่งโต๊ะนั่งเป็นเก้าอี้นั่งพื้น นั่งพื้นดีกว่าเนาะมันก็ได้เอนเขาเหยียดขาเนาะ
เออเจ้า
โอ้ยอังยาเพิ่งปลา อังยาเพิ่งปลา
แต่มาตกป่านะพี่จุ๋ม
เออคุณปลาปลาคาบบ่ได้ของยายนี่ เขาเอาแห้งเขาไปแล้วเอาอาหารลงไปโอ้ยแลนมาจนเป็นตะย่านหลายโพด อังยาดูตัวขาวๆนี่ นู่นๆ
ปลายัง
สวาย สวายเผือก ใหญ่เลยเนี่ย พาอังยาไปนั่งอัน เป็นซุ่มพี่น้อง ถ้าพี่กายมันไปเฮ็ดงาน ซอยอ้าย
นู่นค่ะ
นั่งซุ้มนี่ก็ได้นั่งพื้นดีกว่า สั่งข้าวกิน อากาศร่มรื่นมาก โอ้แต่ว่ามื้อนี้มันแดดว่ะ เออ ตรงนี้มันแดด เอาต้องไปนั่งซุ่มที่บ่มีแดด อันนี้แดดส่องหนู แดดส่อง แดดส่อง เดี๋ยวไปหานั่งข้างคุณพี่น้อง
มากี่คน
พี่เอามาสองที่ก่อน จ้ะ
พี่เขาทำงานอยู่
อย่าจำได้บ่เมื่อกี้สั่งเนี่ย
อันยำรวม ไม่หวานเผ็ดเปรี้ยวข้าวผัด
แล้วก็
โค้กน้ำแข็งเอาเป๊ปซี่ no โค้ก only เป๊ปซี่
แล้วก็อะไรอีก
และน้ำแข็ง
อาหารมีอีกอย่างหนึ่งเมนูหนึ่งอะไร
ไม่มีตะบกฮวงและต้มอึ่ง
ไม่ใช่ที่สั่งเมื่อกี้ที่จะพามากินมาพามากินอะไรตั้งใจพามากินอะไร
เมี่ยง
เมี่ยงอะไรเมี่ยงทอด
เมี่ยงทอด
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
มัจฉา
สวนอาหารมัจฉา
ส่วนอาหารมัจฉาพาสุข
นั่นเออเมื่อกี้เป็นพอ FC อยู่ตุ่มพูน FC ถามบ่ทักอีหลาก่อนบ่
จ้า
ทักว่างได
รองย่า
ยังย่าติใช่อังย่าไหมคะติ
ใช่พี่ย่าครับไปไหน ถ้าพี่อังย่านะ
เออ
ขอบใจจ้า ก็ไม่มี
ไม่มีตอบหยัง
ตามตา
ตอบหยังตอบตาหรือตอบหยัง
แม่จะบอกเนี่ยผมมวน
คนบอกมวน เดี๋ยวถามเมนูมาเดี๋ยวถามเมนูมาบอกเมนูแรกมาก่อนครับอังย่าหยิบมาลูก ข้าวผัดกับย่ำพี่น้องสิมีเมียง แต่แซ่บตัวผัดปูพี่น้อง ยำรสแซ่บอันนี้จานแบ่งอังย่า จานแบ่ง กินลิงก้อนถามเมียงมา
จ้า ครับ
เออนี่แหละนี่แหละโอเค
โอเค
โอเคกินกินนากินเลย
บ่ละ
บ่หยังก็กินเลยทาไผ
เอาจักดอก
บ่มีทาไผที่เขากินอยู่สองคนนี่อ้ายไปเฮ็ดงานอยู่ เนี่ย กินโลดข้าวผัดนี่ ข้าวผัดพี่น้องมันจะแซ่บ
บ่มีพริกสดติ
โอ้ย
ขอจะต้นเด้
เผ็ดแล้วนี่เด้พริกเอาปานใดพริกน้ำปลานี่เด้ เป็นแซ่บ มาซิมก่อน ที่มึงดูแซ่บบ่ เป็นไงล่ะโอเคปะ ไปไหนอ่ะ โอ้
ข้าวตาคอย
เอาเอิญพี่น้อง FC กินข้าวนี่ล่ะ
เดี๋ยว
เอายะเอียงข้าวจ้า
พริก
อ๋อคือข้าวจ้า มาแล้วเมี่ยง นี่ไงเมนูเด็ดที่อยากกิน มาแล้วมาแล้ว จ้ะล้างให้ลูกน้ำจิ้ม
มันแล้วมันแล้วมันอันนี้ไปไว้มันอันนั้นไปวาง
นั่นล่ะ กิน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ มากินข้าวกับพี่จุ๋ม
บ่พริกดิบจ้า
กับอังย่า
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวก็อังยากับพี่จุ๋ม
กินกับสาวอังย่าคนงาม
บ่ละ
เอาแต่งามตัวเฮ็ดผมบ่
งาม
งามสิโอ้ติ แซ่บ อังย่าสิชิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
มันอยู่พริกต้นสิ
บาน
ไม่พริกต้นดิ
เอ้ยสะระแหน่เลยเป็นต้นนะจ๊ะ
มันจะสวนบ่
เบิ่งอัน อังย่าสิกินให้เบิ่งบัดนี้ตาบ่สวดบ่แม่นเมียงเขาเจ้าว่า
ทั้งสวนทั้งต้นสนั่นเลิศ
<laughs> แซ่บบ่ตรงเขาล่ำเขาลือบ่ เยี่ยม โอ้ถูกใจ มื้อหน้ารับพี่ทองมากินนำ มื้อนี้มาเฮ็ดงานบ่ได้ตั้งใจมาค่ะพาพี่กายมาเฮ็ดงาน ช่วงที่รอเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ จะพาน้องมานั่งกิน ข้าว ไปจับไปบายซอยเพิ่นแป๊บหนึ่งอังยาก็ได้ เป็นเวียกเป็นงานกันแล้วเนาะ ยังนิ่งเด้อได้กินแนวแซ่บ
คนยุ่นใหม่มาบ่ได้ก็ได้ไปนั่งหาอยู่
<laughs>
หากินทำไม แล้วขอบคุณเด้อ
ชิมยังยำอ่ะ ยำก็เป็นตาแซ่บอยู่
อร่อย
ยำ
เขาเจ้าว่ากันหัว
<laughs>